สวัสดีครับนะมาพบกันอีกครั้งวันนี้นะครับกับนัทจัดว่าเด็ดนะครับโอ้โหนี้ได้ยินเสียงน้ำตกไหมฮะโอ้โหบรรยากาศดีมากร่มรื่นมากเลยแล้วก็ท้องฟ้าสดใสมากเลยในวันนี้นะครับวันนี้ผมยังอยู่ที่วัดโพเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะหรือวัดโพนะครับอยู่บริเวณท่าเตียนนี่เองนะครับหรือติดกับพระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วนะครับอยู่รั้วถัดกันมีถนนขั้นหนึ่งเส้นนะครับแล้วด้านข้างก็เป็นท่าเตียนนะครับแล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวทำผมจะมาบอกว่า ทำไมชื่อชาเตียนนะครับตอนนี้เนี่ยมาดูภาคต่อของวัดพระเชตุพนหรือวัดโพมีอะไรน่าสนใจนะครับทีนี้พูดวัดโพนะผมบอกไปแล้วเนาะเคยบอกไปแล้วว่าวัดพระเชตุพนวัดโพนะครับสร้างใน เดิมทีว่าชื่อวัดโพธารามนะในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับก็มีการสร้างวังหลวงนะครับแล้วก็มีบูรณะปฏิสังขรณ์ต่อเติมแล้วก็สร้างวัดพระเชตุพนนี้ขึ้นมานะถือได้ว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะครับแต่ว่านะวัดนี้เนี่ยก็มีการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่มากๆเลยนะในสมัยรัชกาลที่สามนะซึ่งอย่างที่เรารู้ว่ารัชกาลที่สามเนี่ยเราเราสามารถบางคนเขาเรียกว่าองค์เจ้าสัวเนาะเพราะท่านได้มีการค้าขายสำเภากับเมืองจีนเยอะแยะมากมายเลยนะดังนั้นวัดพระเชตุพนนะหรือว่าที่ในสมัยรัชกาลที่สามมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ต่างๆนะก็จะมีตุ๊กตาจีนตุ๊กตาหินเยอะมากนี่นี่ยกตัวอย่างเช่นนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ตุ๊กตาจีนแบบนี้เยอะแยะเลยนะครับทีนี้บางทีตุ๊กตาจีนพวกนี้นะครับ ต้องเล่าที่มาที่ไปหนึ่งครับบางทีเราเรียกว่าตัวอับเฉาเคยได้ยินไหมตัวอับเฉา เฮ้ยทำไมชื่อมันดูแบบอับเฉาจังเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าสมัยก่อนนะครับเรามีการค้าขายกับเมืองจีนใช่ไหมว่าเราก็ขายเนี่ยครับจากเมืองไทยไปเมืองจีนเนี่ยนะครับเราก็จะขนพวกของป่าต่างๆพวกงาช้างพวกพืชสมุนไพรข้าวเออคือที่มันเป็นของที่มีน้ำหนักเยอะๆนะครับเป็นของป่าอะไรเงี้ยนะครับก็ไปขายที่เมืองจีนใช่ไหมทีนี้เวลาเราจากเมืองจีนกลับมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกผ้าไหม หรือสิ่งของที่มันจะมีน้ำหนักที่เบากว่านั่นเองเบากว่ากลับมานะนั้นเนี่ยเวลากลับปุ๊บเนี่ยในทะเลมีคลื่นลมใช่ไหมฮะนั้นเนี่ยเรือสำเภาก็เลยต้องมีอะไรถ่วงเพื่อให้มันมีน้ำหนักเยอะแล้วกลับมาเรือมันจะได้ไม่ล่มไงนั้นเนี่ยวิธีง่ายสุดก็คืออะไรก็เอาหินน่ะถ่วงเรือกลับมาเรือมันจะได้ไม่ไม่เบาเกินไปไงทีนี้ จะเอาหินกลับมาเฉยๆอ่ะมันก็ไม่สวยงามเขาก็เลยแกะสลักหินนี่เป็นรูปตุ๊กตาจีนเป็นรูปแบบให้มันสวยๆงามๆกลับมาผมว่ากลับมาไปมาอุ้ยเก๋กิ๊บเก๋กูดเฮ้ยสวยงามจังเลยเราก็เลยขอให้มันสวยๆหน่อยแกะสลักสวยๆแล้วก็เอามาประดับตามวัดวาอารามต่างๆเป็นสิ่งก่อสร้าง ประดับวัดนะสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ก็คือที่มาของตุ๊กตาจีนมากมายที่อยู่ในวัดในกรุงเทพหรือในประเทศไทยนั่นเองประมาณนี้นะครับอ๋อแต่ประเด็นวันนี้นะเราไม่ได้พูดตุ๊กตาจีนตัวนี้โอเคนะวันนี้ผมจะพามาดูยักษ์วัดโพ อ่าเคยได้ยินเคยได้ยินตำนานยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพไหมนะวันนี้ผมจะพามาดูยักษ์วัดโพนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ยักษ์วัดโพเอ้าก็ยักษ์วัดโพก็เป็นยักษ์จีนไงนี่นี่อย่างนี้นี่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 เป็นตุ๊กตาจีนแบบนี้หรือเปล่านะครับหรือบางคนว่าเฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้นะครับแต่ตุ๊กตาจีนที่วัดโพวัดวัดโพ มันเป็นตุ๊กตาจีนอยู่ตรงไหนล่ะบางคนบอกเอ๊ะมันก็น่าจะอยู่ที่ตรงนี้เปล่า นี่ ซุ้มประตูแบบนี้ซุ้มประตูแบบนี้เห็นไหมเห็นซุ้มประตูแบบนี้ไหมตุ๊กตาจีนแบบนี้นะแต่เชื่อไหมนี่ ไม่ใช่ยักษ์วัดโพที่อยู่ในตำนานนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูยักษ์วัดโพจริงๆอ่ะหน้าตาเป็นยังไงอยู่ตรงไหนไป ไปดูกันเลยครับ นี่ครับนี่คือมณฑปพระธรรมหรือก็หรือหอพระไตรปิฎกนะครับซึ่งอยู่บริเวณวัดพระเชตุพนหรือวัดโพเนี่ยครับซึ่งถ้าเราเข้ามาในวัดนะครับบริเวณของหอพระธรรมตรงนี้นะหรือมณฑปพระธรรมเนี่ยนะครับจะอยู่ รั้วติดกับด้านหลังเจดีย์สี่รัชกาลนะครับนี่เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับภายในเนี่ยครับจะมีตู้นะครับลงรับปิดทองนะครับตู้ลายรดน้ำนะครับ แล้วมีพระไตรปิฎกอยู่ภายในครับนี่คือบริเวณของหอพระธรรมนะครับซึ่งเป็นหอพระธรรมนะก็จะมีนี่ไม่ใช่เป็นรั้วนะครับแล้วก็มีศาลาด้านข้างแบบนี้ นะครับและนี่ก็เป็นบริเวณประตูนะครับทางเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ยักษ์วัดโพอยู่ตรงไหนอยู่ด้านนอกของประตูนี้ครับไปดูกันเลย นี่ครับ นี่ด้านหน้านะครับของประตูทางเข้าหอพระธรรมหรือมณฑปเก็บพระไตรปิฎกนะครับนี่ครับตรงทางเข้านี่ครับจะมียักษ์อยู่นะครับซึ่งซุ้มประตูนะครับจะมีอยู่สองฝั่งด้วยกันนะเดิมทีมีมากกว่าสองซุ้มเนอะแต่ตอนหลังมีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับก็เลยอยู่แค่สองซุ้มประตูซึ่งหนึ่งซุ้มประตูนะครับจะมียักษ์ประจำอยู่สองตนเปรียบเทียบเหมือนกับยักษ์นี้นะครับก็เป็นทวารบาลนะครับแล้วก็ดูแลพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับซึ่งหนึ่งประตูนั้นก็จะมียักษ์อยู่สองตนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามียักษ์ชื่ออะไรกันบ้าง ครับยักษ์ตัวนี้นะครับปีพระไก่สีแดงนะครับ ชื่อนะครับสัทธาศูนย์นะครับส่วนด้านนี้นะครับเป็นยักษ์อีกตนหนึ่งนะครับสีเขียวนะครับ ชื่อนี้เลยนะครับก็ชื่อพญาขอนนะครับ ครับส่วนอีกซุ้มประตูอีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับมีสองต้นเช่นเดียวกันครับตรงนี้ก็คือ ไมยราบนะฮะอยู่ในรามเกียรติ์นะหลายๆคนน่าจะเคยฟังเรื่องศึกไมยราบนะครับอยู่ตรงนี้หนึ่งตนนะครับส่วนอีกตนหนึ่งนะครับสีแดงนะครับชื่อแสงอาทิตย์ครับนะตามชื่อเลยนะครับก็ สีแดงแบบนี้เลยนี่ครับแสงอาทิตย์ครับก็ยักษ์สองตนนะครับก็ตรงนี้นะก็เฝ้าอยู่ในประตูฝั่งนี้นะครับรวมกันทั้งหมดเป็นสี่ตนด้วยกันเห็นไหมครับว่ายักษ์วัดโพนะไม่ได้รูปร่างใหญ่โตเหมือนยักษ์วัดแจ้งนะครับมียักษ์ที่เล็กกว่านะครับเนี่ยมีขนาดเล็กกว่านี่สูงประมาณนี้เองไม่ไม่ได้เยอะมากไม่ใหญ่มากนะครับแต่ถ้ามีพลังมากเลยนะเออตามตำนานนะครับมีการสู้กันระหว่างยักษ์วัดโพวัดแจ้งนะครับก็ทั้งสองทั้งสี่ตนนะครับก็ทำการดูแลเฝ้าพระไตรปิฎกนะครับหรือว่าทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่บริเวณมณฑปพระธรรมนะครับอยู่อยู่ฝั่งนี้นะครับถ้าเกิดได้เข้ามาเนาะ มากราบเจดีย์ศรีราชการแล้วนะครับมาด้านหลังเนาะก็จะมีมณฑปพระธรรมแล้วก็ มาชมนะครับยักษ์วัดโพกันนะครับว่าพระวัดโพของจริงเป็นอย่างนี้นี่เองครับ ครับผมและถ้าเราพูดถึงวัดโพธิ์นอกจากยักษ์วัดโพธิ์แล้วใช่ไหมครับ ที่มักจะพูดถึงก็คือในเรื่องของการนวดนวดแผนโบราณนะครับซึ่งที่วัดโพธิ์เนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนไว้แล้วว่าเรานับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยนะเนื่องจากว่ารัชกาลที่หนึ่งครับท่านต้องการรวบรวมสรรพวิชาต่างๆนะครับที่เคยเสียหายหายไปตั้งแต่สมัยอยุธยาเนอะเสียกรุงนะครับนี่พอเราตั้งกรุงใหม่แล้วเราต้องการรวบรวมศิลปวิทยาการต่างๆนะมารวมกันนะครับแล้ววัดก็เป็นศูนย์กลางของชุมชนด้วยถูกไหมฮะแล้วก็อยู่ใกล้วังด้วยพระบรมมหาราชวังด้วยนะครับรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านก็เลยมีโปรดให้เรื่องของการรวบรวมนะครับส่วนในหลายอย่างนะส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของท่าฤาษีดัดตนนั่นเองซึ่งเป็นเรื่องของทางการแพทย์เนอะเป็นทางการแพทย์เรื่องทำให้อิริยาบถต่างๆทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายแข็งแรงขึ้นแล้วก็ช่วยรักษาอาการต่างๆได้อย่างมากมายเลยนะครับก็เป็นเรื่องของการนวดเนาะอันนั้นนะครับแต่นี้เนี่ยท่านก็มีการในเรื่องของการให้สร้างรูปปั้นพระฤาษีอ่าเป็นรูปฤาษีหรือว่าฤาษีดัดตนนะครับนี่เห็นไหมนี่บริเวณนี้เราเรียกว่าเขามออ่าเขามอที่เป็นเป็นแค่เป็นก้อนหินอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าเขามอครับเดิมทีเนี่ยสมัยกันที่หนึ่งนะก็มีการรวบรวมท่ามากมายต่างๆนาของฤาษีดัดตนเนาะแล้วก็มีการเพิ่มเติมบูรณะใหม่เนี่ยอย่างที่ผมเรียนไว้แล้วว่าวัดพระเชตุพนนะครับมีการบูรณะครั้งใหญ่เลยนะสมัยกันที่สามเนาะท่านก็มีการรวบรวมท่าทางต่างๆครับเดิมทีเนี่ยนะครับฤาษีดัดตนเนี่ยโอ้มีหลายสิบท่ามากเลยนะแต่ปัจจุบันนะคงเหลือท่าหลักๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบห้าท่านะครับแล้วก็นอกนั้นเนี่ยนะครับท่านก็ได้มีการสร้างเขามอแบบเป็นก้อนหินแบบนี้นะเดิมทีเนี่ยเขามอเนี่ยบางส่วนนะครับรื้อมาจากในสวนขวาที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังนะครับก็รื้อแล้วก็มาไว้ที่นี่ส่วนบางส่วนนะครับแล้วก็ตั้งเป็นเขามอเป็นก้อนหินแบบนี้นะครับแล้วก็เอาในส่วนของรูปปั้นหรือว่าฤาษีดัดตนเนี่ยมาวางตามจุดต่างๆเพื่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยครับได้มาเรียนรู้เอาไปใช้ประโยชน์ในแต่ละคนนะครับเนี่ยไม่เสียตังค์นะครับเอามาเรียนรู้เอาเป็นเอาเป็นวิชาชีพแล้วก็เอาไปใช้ ส่วนตัวได้เลยนะครับไม่ได้ห่วงวิชาเลยซึ่ง ต้องสุดยอดมากๆเลยนะก็สามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้นะครับซึ่งเขามอมีอยู่หลายจุดนะครับอยู่บริเวณรอบ พระอุโบสถในตรงบริเวณรั้วด้านนอกนะครับก็ มาดูได้ครับ ครับและบริเวณเขามอเนี่ยนะครับนอกจากจะมีรูปฤาษีดัดตนแล้วนะไม่น่าเชื่อมีอยู่ของหนึ่งอย่างนะครับที่หลายๆคนไม่คิดว่าจะมีอยู่ในวัดโพแต่เชื่อไหมว่ามีจริงๆนะครับแล้วหลายคนก็ไม่รู้เลยนะว่ามีก็คือเชื่อไหมว่าในวัดโพนะครับมีศิวลึงด้วยนี่เห็นศิวลึงไหมนี่นะครับก็อยู่บริเวณนะครับ ศาลานะครับมาอยู่ที่วิหารนะครับอยู่ข้างหน้านู่นเขามอเนาะมีศิลาตนนะครับแล้วก็มีศิวลึงอยู่ตรงนี้นะครับคือตรงนี้ไม่ได้เพิ่งมาตั้งนะมีมานานมากแล้วนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็จะมาขอพรนะครับบางคนก็มาขอลูกบางคนก็ขอหลายๆอย่างนะครับก็ บริเวณนี้นะครับ ที่วัดโพมีศิวลึงด้วยครับอ่ามาดูได้นะครับอยู่ในเขามอที่มีฤาษีดัดตนอยู่บริเวณนี้ครับแล้วก็อยู่หน้านะครับพระวิหารหรือเป็นศาลาตรงนี้นะวิหารตรงนี้นะครับซึ่งมีพระพุทธรูปซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆกับหลังพระอุโบสถนั่นเองครับก็ มาดูแดกดีนะครับดีจริงๆด้วยนี่ ครับและ อี พี นี้นะเป็น อี พี หนึ่งที่อยู่ที่วัดโพอยู่นะครับก็วันนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดนะวันนี้ผมพามาดูนะตำนานอีกตำนานหนึ่งที่คนต้องเคยได้ยินนะเรื่องยักษ์วัดโพนะครับยักษ์วัดโพแน่นอนนะไม่ใช่ยักษ์จีนนะเป็นยักษ์ไทยนะครับอยู่ที่ มณฑปพระธรรมนะครับที่เก็บพระไตรปิฎกนะหรือมณฑปที่เก็บไว้ปิฎกตรง ใกล้ๆตรงฝั่งเจดีย์ด้านหลังนะครับแล้ววันนี้เนี่ยพามาดูฤาษีดัดตนเขามอฤาษีดัดตนแล้วก็นี่อ่า มีมีศิวลึงอยู่ด้วยนะครับในวัดพระเชษวัดเชตุพนหรือว่าวัดโพแห่งนี้นะครับก็วันนี้เนาะก็เป็นวันหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็เชิญชวนนะครับมาดูวัดโพมีอะไรดีๆให้เราดูเยอะแยะมากมายนะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับก็มากราบไหว้สักการะแล้วก็มารับความรู้นะเมืองไทยมีดีมากกว่าที่เรารู้อีกเยอะเลยนะครับเชิญชวนมาดูด้วยกันครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับนัทจัดว่าเด็ดแน่นอนเดี๋ยวคราวหน้าเราไปดูอะไรนะอย่างที่ผมบอกไม่ดีไม่เด็ดไม่เจ๋งไม่แจ่มนะฮะไม่พามาดูแน่นอนนะครับและถ้าชอบนะครับช่วยกันกด subscribe กดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มาดูอีกกันว่ามีอะไรดีในคลิปถัดไปนะครับแล้วพบกันครับ